ภาพในหัวคนอาจไม่ใช่ของเรา หากเพื่อนๆเห็นภาพที่เกิดขึ้นในหัวและดูเหมือนจะไม่ใช่ของเรา ก็อย่าได้ตกใจว่าตนเองเป็นคนไม่ดีหรืออะไรทั้งหมดทั้งสิ้น วันนี้มาฟังกันค่ะ ว่าภาพในหัวของคนเรานั้นมีกี่ประเภท คนที่เข้าถึงความสามารถของจิตวิญญาณหรือว่ากายภายใน ก็จะสามารถเห็นภาพจากหลายๆมิติหรือหลายๆรูปแบบ ภาพในหัวโดยทั่วไปแยกเป็นสี่ประเภท หนึ่ง ภาพใหม่จากการจินตนาการของคน มนุษย์สามารถเห็นภาพที่ตนเองจินตนาการและภาพที่คนอื่นจินตนาการเกี่ยวกับเรา เพราะว่าจิตของคนที่จินตนาการเกี่ยวกับเรานั้น เขากำลังคิดนึกถึงเรา เสมือนจิตของเขามาอยู่กับเรา ถ้าไม่สังเกตอาจจะคิดว่าเราเป็นคนที่คิดไปเอง แต่ถ้ารู้จักสังเกต เราจะรู้ว่าภาพนั้นเป็นภาพของเราหรือไม่ อันนั้นเป็นภาพของใครมาจากที่ไหน ซึ่งการที่จะรู้ได้นั้นก็ต้องเกิดจากจิตที่นิ่งและใจที่สงบ อย่างเช่น ผู้ชายที่หลงรักผู้หญิง แอบชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งมักจะชอบจินตนาการภาพที่อยู่กับผู้หญิงคนนั้น คนทั่วไป ผู้หญิงทั่วไปก็ไม่เห็นภาพ แต่สำหรับผู้หญิงบางคนก็สามารถที่จะเห็นภาพ และมีอยู่สองประเภทก็คือแยกได้ว่าเป็นภาพของตนหรือไม่ใช่ภาพของตนเอง ถ้าคนที่เคยฝึกโปรแกรมตามที่เปาสอนก็จะสามารถแยกได้ค่ะว่าไม่ใช่ภาพของเรา แต่ถ้าแยกไม่ได้ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่าตนเองได้คิดภาพเหล่านั้นไปกับผู้ชายคนนั้นเรียบร้อย การรับรู้ภาพในหัวของคนอื่นที่กำลังคิดนึกเกี่ยวกับเรานั้น มีประโยชน์ในด้านความปลอดภัย หากบุคคลใดคิดถึงเราในทางที่ไม่ดีกำลังวางแผนการใดๆ เราก็จะสามารถรับรู้และเห็นได้ พร้อมๆกับที่เขาคิด เราจะสามารถระวังตัวและอยู่ในที่ที่ปลอดภัย สอง ภาพในปัจจุบันก็คือภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้ หากเรากำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วเราเห็นภาพตรงอากาศ ใกล้ๆกับตัวเขา ก็เป็นภาพปัจจุบัน เขากำลังเล่าเรื่องและเขากำลังนึกถึงภาพเหล่านั้น หากคุณเป็นผู้หนึ่งที่ฝึกสมาธิมาถึงระดับชั้นกลาง เข้าใกล้ชั้นสูงแล้ว คุณจะสามารถเห็นภาพเหล่านี้ได้ เพราะผู้นั้นจะมีจิตที่นิ่งและใจที่สงบ ตั้งใจฟังผู้อื่น ภาพในอดีตวันเก่าๆของร่างกายนี้ จะเกิดขึ้นเมื่อเรานึกถึงเรื่องราวเหล่านั้น เราก็จะเห็นภาพเหล่านั้นกลางอากาศ แต่ภาพในอดีตอีกประเภทหนึ่งก็คือ ภาพในอดีตของร่างเก่าๆ จะเกิดขึ้นเมื่อเราระลึกชาติได้ สามารถกลับไปรู้สึกถึงตอนนั้นได้ ภาพในอดีตชาตินั้น มนุษย์สามารถจะมองเห็นได้ในเวลาหลับ เกิดเป็นความฝัน ภาพในเวลานอนหลับหรือภาพในความฝันมาจากสี่สิ่งนี้ หนึ่ง มาจากจิตใต้สำนึกของเราเอง ทำให้ฝันและเป็นเรื่องราวบวกกับความรู้สึกในขณะนั้น สอง ภาพจากจิตหรือจิตใต้สำนึกของคนที่ผูกจิตคิดนึกเกี่ยวกับเราก่อนที่เขาจะนอนหลับลง สาม ภาพในอดีตชาติ สี่ ภาพที่มาจากจิต ข้างนอกจิตจรทั่วไปหรือจิตที่ต้องการจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรา อาจจะมาจากต่างมิติ ในโปรแกรมเปามักจะพูดย้ำอยู่เสมอให้เพื่อนๆรู้สึกดีไว้รักษาความรู้สึกดีๆรักษาความสุข นั่นเพราะว่าถ้าหากจิตตกภาพในหัวอาจจะเป็นภาพอีกมิติ หรือภพภูมิอื่นซึ่งเป็นจิตวิญญาณชั้นต่ำ ของคนที่ตายไปแล้ว อาอาจจะเป็นภาพที่ไม่น่าดูนัก ตอนที่เราเจอภาพนั้นภาพเหล่านั้นอยู่ช่วงหนึ่งทำให้ไม่สามารถนอนหลับได้เลยเป็นระยะเวลาเดือนๆซึ่งไม่ดีมากๆจึงแนะนำให้เพื่อนๆ รักษาความรู้สึกของตนเองให้อยู่ในคลื่นที่ดีมีความสุขเบิกบานสนุกสนานเพราะว่าคลื่นเหล่านี้เราสามารถจะเชื่อมติดจิตชั้นสูงจะมีแต่ภาพที่สวยงาม ไม่น่ากลัวค่ะ